สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะสบายดี เอฟ ซี เบโนหนึ่งทุกคนหรือว่าสบายดีทั้งสอง YouTube บาวเบ Channel ทุกคนเออหรือว่าฮู้จักในเกมก็คือเบโนหนึ่งหั่นแหละทุกคนเออบ่ว่าลบไปลบมาเนาะทุกคนเนาะอ่ามาเบิ่งคลิปนี้ก็คืออ่าจะมาลินอ่าเป็นคลิปอ่าให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะเป็นตัวละครอัดดัดนี่คือเก่าเนาะทุกคนเออเพราะว่าเป็นตัวถนัดประจำใจของเบโนหนึ่งหั่นแหละเออเว้าง่ายๆก็คืออ่าสองเบโนหนึ่งก็คือเป็นสองอัดดัดนั่นเองเนาะลินตัวอื่นไปไสบ่ได้เนาะทุกคนเนาะก็คือ สังเกตเบิ่งว่าลินคลิปอื่นนี่อ่าเอาตัวอื่นมาลินไปลงคลิปอัดคลิปนี่บ่ค่อยมีคนเบิ่งเนาะแสดงว่า เอฟ ซี ทุกคนบ่มักเนาะทุกคนเนาะบ่มักให้ลินตัวละครอื่นให้ลินแต่อัดดัดเนาะทุกคนเออโอเคแล้วก็จัดไปเนาะทุกคนเนาะสิลงคลิปอัดดัดให้ลงเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะอ่าจะพลินพยายามลินโหดๆให้เบิ่งเนาะทุกคนอ่าก่อนอื่นก็ขอฟาร์มไปก่อนเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าลินตัวละครอัดดัดนี่ช่วงต้นเกมนี่เราต้องอ่าคอยเก็บ stack ไปก่อนเนาะทุกคนอ่าบ่ได้มีคลิปมี buff ก็แล่นไปใส่โลดทุกคนเออเคลียร์คลิปอ่าเก็บ step ไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันจะแห้งย้อน stack ของเฮาเนาะทุกคนเนาะสำหรับอ่าตัวละครอ่าจังหวะนี้คนจะเอาเต่าเนาะทุกคนอ่าเปิด ulti ใส่ไปป่วนในจักหน่อยเนาะทุกคนเออเพราะว่าภายในเต่านี่มันจะได้เปรียบแน่ทุกคนอ่าสำหรับสายป่าสายฟาร์มเฮาเนาะทุกคนเนาะอ่าจังหวะนี้โอ้โหเขามาเติมเลยทุกคนอ่าสาม สามเอาเติมอ่าจังหวะนี้โอ้โหทีมเฮาเกือบแตกเนาะทุกคนเนาะเอามาจังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้ดีใจอ่ามี support เฮาเนาะทุกคนโอ้โหมาจังหวะนี้ก็บ่ยอมกลับฐานเนาะทุกคนมาจังหวะนี้ก็ขออ่าเอา buff ไปก่อนเนาะทุกคนเนาะเออจังหวะนี้เวลเจ็ดทุกคนอ่าจังหวะนี้เปิด ulti ขึ้นมาจังหวะนี้บินใส่เอาเรียบร้อยทุกคนเอาบ่ได้ขาเนาะทุกคนว่าจะมาลาดเนาะทุกคนเนาะมาจังหวะนี้ก็ขออ่าไปตีทองก่อนทุกคนเออเพราะว่าพอได้ตีทองมันจะได้เงินไวนะทุกคนมีโอกาสตีก็ตีไปเลยแล้วก็ตีป้อมตีฐานนี่ก็ตีไปเลยเพราะว่าอัดดัดนี่ทุบป้อมนี่ stack มันจะขึ้นสิบเลยเนาะทุกคนเนาะมาจังหวะนี้อ่ามาหน้าเมิดเนาะทุกคนเนาะต้องได้กลับบ้านทุกคน <laughs> ขอกลับบ้านก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวจะมาใหม่เออทุยอ่ามาจังหวะนี้ก็ขอแลนออกไปแบบแมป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 ออกมาเนาะทุกคนอ่ามาฟาร์มในเจ้านะอ่าจังหวะนี้บับมอนทุกคนบับมอนมาตัดบัฟทุกคนเออมาตัดบัฟทุกคนเออทุยมาตัดคลิปเนาะทุกคนอ่าจังหวะนี้อาจสิหนีรอดหรือบ่ทุกคนจังหวะนี้เปิด ulti ขึ้นมาทุกคนบ่น่ารอดทุกคนตูมเรียบร้อยทุกคนเอามาจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหโคตร stun เลยเนาะนักยิงเราเนาะทุกคนเอามาจังหวะนี้โอ้แบบนักยิงตัวนี้นี่โคตรแบบเป็นตาเหลือใจอีหลีทุกคนเพราะว่ามันเป็นกอแบบอ่าเข้าไปบ่ถึงโตแล้วนะ เข้าไปแบบ เข้าไปแล้วก็มีกอดันออกเนาะทุกคนเนาะมันเข้าไปบ่ถึงโตแล้วนะเออเดี๋ยวเครื่องจำเจอกันเนาะทุกคนเนาะเออเจอไว้มาเจ้านี่ก็เกิดมาแล้วก็ขออ่าออกไปฟาร์มไปหยังคือเก่าแหละเออเพราะว่าอาดาลินป่านี่ต้นเกมต้องใจเย็นเนาะทุกคนเออใจเย็นเก็บ stack มันได้หลายๆก่อนทุกคนอ่าคาดว่าสิงแห้งแน่นะทุกคนลุยได้เลยทุกคนอ่าขอเก็บ stack ไปก่อนเนาะทุกคนเนาะอ่าขอเก็บ stack ขอเก็บ buff เก็บปลาเก็บหยังละเออทุยเก็บไปเรื่อยๆนี่แหละเอามาจังหวะนี้ก็เพื่อนเฮาก็บวกหนักเลยทุกคนเอามาจังหวะนี้เปิด ulti ใส่ถอยออกมาคืนจังหวะนี้จังหวะนี้ลานเซลอสลานเซลอสคอยังมาหนึ่งเรียบร้อยทุกคนโอ้โหต้นเกมได้ขาแห้งตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่ามาจังหวะนี้ก็แล่นออกมาทางหลังทุกคนบับหมอนทุกคน บามอนทุกคนจังหวะนี้จังหวะนี้ตูมโอ้โหมาจังหวะนี้ขออีกมาหนึ่งขออีกมาหนึ่งโอ้โหขาบอได้เนาะทุกคนเอามาจังหวะนี้คากำแพงทุกคนสงสัยเราแบบ แบบตื่นเต้นหลายนะเออย่านแห้งเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ไปจนขากำแพงทุกคนอ่ามาจากนี้ก็ขอเอาบัฟอีกคือเก่าเนาะทุกคนเออลินอัดดัดนี่เราต้องใจเย็นทุกคนอ่ามาจังหวะนี้ก็แล่นออกไปทางหลังคือเก่าทุกคนเพราะว่าเอาตัวอ่อนๆเข้ามานํจังหวะนี้เอามาจังหวะนี้ตูมขออีกมาหนึ่งตูมเรียบร้อยทุกคนถือว่าจัดให้สองดอกแล้วก็บอกนี้เนาะทุกคนเนาะ <laughs> ทุยเอามาจังหวะนี้เปิดอันตีคือบ่ทุกคนบางจังหวะนี้บามอนเนาะทุกคนบามอนจะดันเลนคือเก่าของเราแหละเออเพราะว่าคนเราบ่มีคนดันเลนนะสงสัยเราก็สิหัวหอนให้ทีมเราคือกันละมาจังหวะนี้บนนารอทุกคนตูมเรียบร้อยทุกคนโอ้โหเบิ่งภาพสานะทุกคนแบบหวานเจี๊ยบทุกคนตอนนี้ก็ขายยากมากแล้วเนาะทุกคนเนาะสำหรับข่อยคิดว่าในตัวละครของอัดดัดนี่อ่าในเกม Mobile Legends นี่สำหรับข่อยนี่คิดว่าโอ้โหแบบติดหนึ่งเลยแหละสำหรับตัวละครอัดดัดที่ว่าเอามาหลีแรงสำหรับว่าเมดแห้งนี่แม่นว่าท็อปหนึ่งแหละเนาะทุกคนเนาะสำหรับอ่าซ้ายนักสู้นี่เนาะทุกคนเนาะแบบอัดดัดนี่แห้งสุดแล้วเนาะทุกคนเนาะสำหรับอ่าในเกม Mobile Legends ทุกคนอ่ามาจังหวะนี้มาดักป่าเนาะทุกคนเนาะคิดว่าจะมีคนอ่าวิ่งผ่านมาทางนี้บ่มีเนาะทุกคนจังหวะนี้ก็เปิด ulti ขึ้นมาเอามาจังหวะนี้ซากุระทุกคนบ่บ่ยอมไปนะทุกคนเนาะถอยมาเอาซากุระจังหวะนี้ทุกคนขออีกมาหนึ่งตูมเรียบร้อยจังหวะนี้บับมอนทุกคนบับมอนจังหวะนี้จังไดทุกคนสิรอดหรือบ่บับมอนทุกคนจะมาจังหวะนี้สกิลสองมาทุกคนอ่ามาจังหวะนี้ขออีกมาหนึ่งเรียบร้อยทุกคนโอ้โหขาซองไปเนาะทุกคนเนาะโอ้โหถ้าทีมใดเจออัดดัดแบบลีโนโหดเดนะจะหัวหอนหนาดูแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอัดดัดนี่โคตรโกงทุบมันหนึ่งสองมัดก็แตกทุกคนสังเกตว่ามัดเดียวโอ้โหทุกคนนี่เบิ่งคลิปอ่าจังหวะนี้ทุกคนแบบว่ามัดเดียวเลยนะทุกคนจะได้สบายหัวหอนเนาะทุกคนหาขาสามไปเนาะทุกคนมันอย่าเกินนะนะเออเจ้าอีบอสิเอาอีบอนี่ มาจังหวะนี้ลุยเลยเพื่อนอ่าจังหวะนี้โอ้โหถ้าเราบุนี้นี่ตีแล้วเลยทุกคนสองมัดเองนะสำนันนะเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอัดดัดนี่สำหรับอายอลงไปลินหลายๆคนนี่ห้องว่าโป้แน่นอนทุกคนไผก็ว่าโป้โป้ที่จริงแล้วบ่ได้โป้เด้อทุกคนเนาะอัดดัดนี่มันบ่ได้โป้ทุกคนมันขึ้นกับฝีมือการเก็บสแต็กของเฮาเนาะทุกคนนี่อ่าสังเกตเบิ่งจังหวะนี้ก็มัดเดียวเนาะทุกคนเนาะโคตรโป้เลยเนาะสงสัยแบบมันเจอแบบนี้นะทุกคนเออเพราะว่าหลายๆคนห้องว่าโป้นะทุกคนเอามาจังหวะนี้ลานซิลอดมาทุกคนลาซิลอดมาโอ้โหเราเปิดอันนั้นเนาะทุกคนนะเราใส่สกิลเราบ่ได้เนาะทุกคนนะมาจังหวะนี้โอ้โหบ่ทันเนาะทุกคนนะถ้าได้ทุบนี่เรียบร้อยเลยได้ขาซองเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ามาจังหวะนี้ก็ขอแลนแวบๆวิบทางนี้แหละอ่ามาจังหวะนี้บับมอนทุกคนบับมอนดันดันเลนกลางทุกคนอ่าเดนล่างของเฮาจังหวะนี้จะได้จะได้จังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหสี่คนเลยทุกคนมาฮุบเราเนาะทุกคนนะ เพราะว่าอัดดัดนี่โคตรโป้เลยทุกคนเออสง สงสัยแบบนี้นะทุกคนที่ว่าอ่าหลายๆคนว่าห้องว่าโป้โป้นะสำหรับอ้ายลินมาหลายๆคลิปนี่ไผๆก็ว่าโอ้โหยังโป้โป้เบโนหนึ่งโป้เบโนหนึ่งโป้นะบ่ได้โป้นะทุกคนเอามาจังหวะนี้สามหนึ่งลุยเลยทุกคนเรียบร้อยทุกคนมาเดียวสองมัดเรียบร้อยทุกคนออกมาอีกมัดหนึ่งมาอีกมัดหนึ่งโอ้โหเบิ่งภาพสาก่อนเนาะทุกคนใจเย็นๆอดใจรอก่อนทุกคนบับมอนว่าสินี้ทุกคนตูมเรียบร้อยทุกคนบับมอนสองมัดเนาะทุกคนนะสำหรับอ่าตัวนั้นหันมัดเดียวทุกคนมาจังหวะนี้โอ้โหเรานี้ออกก่อนบับออกก่อนเนาะทุกคนถ้าว่าอยู่ต่อนี่คือสิบ่รอดทุกคนอ่ามาจังหวะนี้คอยเปิดอันตีเข้าไปทุกคนเปิดอันตีเข้ามาจังหวะนี้โอ้ขาบ่ได้เนาะบ่ทันเนาะทุกคนเนาะ อ่ามาจังหวะนี้ก็ support ของเฮาก็ support ไปเรื่อยๆว่าสิกลับป้อมก็บ่ได้กลับเรียบร้อยทุกคนโอ้โหมัดเดียวมาจังหวะนี้ลานเซอร์เรียบร้อยทุกคนโอ้โหสองมัดสองตัวทุกคนมันอยากเกินหั้นนะมันอยากเกินหั้นนะด็อกเตอร์มันอยากแฮงเกินหั้นนะแบบนี้แหละเขาฮ้องว่าโป้นะมาจังหวะนี้ขออีกมาหนึ่งเรียบร้อยทุกคนนี่แบบนี้แหละเขาจึงว่าโป้ทุกคนมันโป้อีหลีได้สำหรับอาดัสเนาะทุกคนนะแต่ว่าสำหรับเบโนหนึ่งนี่บ่ได้โป้ทุกคนเอออาดัสมันโป้เองเนาะทุกคนเนาะมันอยากแรงเกินนะนะแรงซับกับโปนะครับโอ้โหทุยแรงเหมือนกับโปอะครับมาจังหวะนี้เปิดหลอดเลยทุกคนอ่ามาจังหวะนี้เอาหลอดทุกคนเอาหลอดก่อนเนาะทุกคนเนาะอ่ามาจังหวะนี้โอ้โหบับมอนบับมอนนี่ดันเล่นโคตรเก่งเนาะทุกคนเนาะจะได้เอามาอยู่ในทีมนำเด้ทุกคนแบบเราดันเล่นโคตรได้เรื่องอันนี้ทุกคนแต่ว่าทีมเราบ่ดันแบบทีมเราหลินบ่เป็นนะแต่เราหลินเป็นผู้เดียวดันเล่นนั้นเล่นนี่ทุกคนแต่ว่าอัดดัดมันก็โหดเกินนะเรียบร้อยทุกคนโอ้โหดันเล่นบ่ได้เนาะทุกคนไผแยกออกจากทีมก็คือคนนั้นเตรียมลืมชื่อออกจากบัญชีแล้วทุกคนเอามาจังหวะนี้เอาไล่ขาไล่ล่าบ่เออทุยไล่ขามียะคอยบ่ได้เนาะทุกคนตูมเรียบร้อยทุกคนโอ้สองมัดสองตัวเนาะทุกคนเอามาจังหวะนี้เปิด ulti เข้าไปทุกคนเปิด ulti คูเนาะทุกคนโอ้โหแลนเข้าในฐานหมดเลยทุกคนงับออกมาทุบทุบฐานซองบาดแตกเลยเนาะทุกคนเนาะสุดท้ายแล้วทีมเฮาก็อ่าเป็นฝ่ายชนะไปเนาะทุกคนเนาะจบไปได้ทุกคนโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะใครที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เนาะทุกคนเนาะก็อย่าลืมอ่ากดติดตามเนาะทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะขอบใจที่ว่าอ่าทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้แต่ต้นจนจบคลิปเนาะสำหรับสกอร์เฮาก็ได้สิบเก้าคิวใต้หนึ่งซอยหกเนาะถือว่าโอเคอยู่เนาะส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะขอบใจหลายๆทุกคนที่เบิ่งแต่คลิปนี้จนจบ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 